ถ้าไม่ใช่อาชีพนายหน้า TikTok ก็ไม่รู้ว่าจะได้มีเวลาดูแลลูกแบบนี้ไหมคะทุกชีวิตมนุษย์แม่หอบของเดินตามลูกวนไปค่ะ
คน
วันนี้วิวพาน้องยี่หวามาเล่นที่สวนสาธารณะบางพระนะคะเล่นก็คือใหญ่มาก
เครื่องคะ
ช่วงนี้น้องขี่จักรยานได้แล้วเรียกได้ว่าเดินตามกันจนปวดขาไปเลยค่ะ
เรียก
วันที่วิวมาคือมันเป็นวันที่ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบหกโมงแล้ว แล้วจริงๆทุกวันน่ะคือคนเยอะมากนะทุกคนเรียกได้ว่าแทบจะขี่จักรยานชนกันทุกวันน่ะ
เรียก
ระหว่างที่รอลูกแต่ละวันเนี่ยก็จะหาจังหวะถ่ายงานค่ะ ชอบเอางานออกมาถ่ายนอกบ้านนะคะ อย่างวันนี้ก็ถ่ายเป็นงานเสื้อตัวนี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน
ค่ะ อยาก
feel ให้คนดูบ้างค่ะ ก็สลับกันค่ะ แม่ถ่ายเสร็จพ่อก็ถ่ายต่อสลับกันดูลูกแบบนี้วนไปแสงตอนห้าหกโมงเย็นนี่ก็คือสวยมากสวนสาธารณะเนี่ยเขาจะมีถนนสองสีนะคะ
สลับ แสง ที่ เขา
สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน เป็นสีสำหรับเอาไว้เดินแล้วก็เอาไว้ปั่นจักรยานเล่นโรลเลอร์เบลดมุมสนามหญ้าเอาไว้ปูเสื่อมานั่งชมวิวแบบนี้ก็มีนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแล้วคือช่วงพระอาทิตย์ตกดินคือสวยมากสวยตะโกนไปเลยค่ะ
ทุก
นี่ก็เดินตามลูกไปแล้วก็ถ่ายรูปไปนะคะ นอกจากมุมนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีมุมออกกำลังกายด้วยนะ